พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี พ.ศ. 2546 นะครับ ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่สำคัญ ส่วนราชการหมายถึงส่วนราชการตามกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวง ทบวงกรม และหน่วยงานอื่นของรัฐ ที่อยู่ในกำกับของราชการฝ่ายบริหาร แต่ไม่รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ประเด็นที่ 2 การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีก็ได้แก่ การบริหารราชการเพื่อบรรลุเป้าหมาย 1. เกิดประโยชน์สุขของประชาชน อันนี้สำคัญที่สุดนะครับ 2. เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ 3. มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ 4. ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็น 5. มีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อสถานการณ์ 6. ประชาชนได้รับการอำนวยความสะดวก และได้รับการตอบสนองความต้องการ และ 7. มีการประเมินผลการปฏิบัติราชการอย่างสม่ำเสมอนะครับ ประเด็นที่ 3 การบริหารราชการเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขของประชาชน ส่วนราชการจะต้องดำเนินการโดยถือว่าประชาชนนั้นเป็นศูนย์กลางที่จะได้รับการบริการจากรัฐนะครับ 1 ก็คือการกำหนดภารกิจของรัฐ และส่วนราชการให้สอดคล้องกับแนวนโยบายแห่งรัฐ และนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภานะฮะ 2. การปฏิบัติภารกิจส่วนราชการต้องเป็นไปโดยซื่อสัตย์สุจริต สามารถตรวจสอบได้นะครับ 3. ก่อนเริ่มดำเนินการส่วนราชการจะต้องศึกษาวิเคราะห์ผลดีและผลเสียกำหนดขั้นตอนการดำเนินการที่โปร่งใส มีกลไกตรวจสอบการดำเนินการในแต่ละขั้นตอนนะครับ ภารกิจใดก็ตามที่มีผลกระทบ ต้องรับฟังความคิดเห็นของประชาชนหรือชี้แจงทำความเข้าใจนะครับ 4. ข้าราชการรับฟังความคิดเห็นและความพึงพอใจของสังคม หรือประชาชนผู้รับบริการ และ 5. เกิดปัญหาและอุปสรรคจากการดำเนินการ ให้ส่วนราชการดำเนินการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคนั้นโดยเร็ว หากเกิดจากส่วนราชการอื่น ต้องแจ้งและรายงานต่อกพร.ทราบด้วยนะครับ ประเด็นที่ 4 การบริหารราชการเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ส่วนราชการต้องจัดทำแผนปฏิบัติราชการไว้เป็นการล่วงหน้า ภารกิจใดมีความเกี่ยวข้องกับหลายส่วน ให้บริหารราชการแบบบูรณาการร่วมกันนะครับ ส่วนราชการเป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ มาตรการกำกับการปฏิบัติราชการ โดยวิธีการจัดทำความตกลงต้องเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ แผนการบริหารราชการแผ่นดิน 4 ปี ยกเลิกแล้วนะครับ แผนนิติบัญญัติก็ยกเลิกแล้วนะครับ แผนปฏิบัติราชการเสนอรัฐมนตรีภายใน 60 วัน แผนปฏิบัติราชการประจำปีเสนอต่อรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบตามปีงบประมาณนะครับ รายงานแสดงผลสัมฤทธิ์ของแผนปฏิบัติราชการประจำปี เสนอต่อคณะรัฐมนตรีนะฮะสำนักงบประมาณและกพร.
ร่วมกันกำหนดแนวทางการจัดทำแผนปฏิบัติราชการนะครับ การโอนงบประมาณจะต้องได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีนะฮะ นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง หัวหน้าส่วนราชการจะต้องสรุปผลการปฏิบัติราชการให้แก่นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ประเด็นที่ 5 การบริหารราชการอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ ประกอบไปด้วย 1. กำหนดเป้าหมาย แผนการทำงาน ระยะเวลาแล้วเสร็จของงาน หรือโครงการ เผยแพร่ให้ข้าราชการและประชาชนทราบ 2. จะทำบัญชีต้นทุนในงานบริการสาธารณะ 3. สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และสำนักงบประมาณ ประเมินความคุ้มค่าการปฏิบัติภารกิจของรัฐ 4. จัดซื้อหรือจัดจ้างจะต้องเปิดเผยและเที่ยงธรรม 5. การปฏิบัติภารกิจใด หากส่วนราชการจำเป็นต้องได้รับการอนุญาต การอนุมัติ หรือความเห็นชอบจากส่วนราชการอื่น ต้องแจ้งผลการพิจารณาให้ส่วนราชการที่ยื่นคำขอทราบภายใน 15 วันนะครับ 6. การพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาใดๆ จะต้องพิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดโดยเร็วนะครับ และ 7. การสั่งราชการโดยปกติให้กระทำเป็นลายลักษณ์อักษร หากจำเป็นจะสั่งราชการด้วยวาจาก็ได้ ประเด็นที่ 6 การลดขั้นตอนการปฏิบัติงานประกอบด้วย 1. ส่วนราชการจัดให้มีการกระจายอำนาจการตัดสินใจ เกี่ยวกับการสั่ง การอนุญาต การอนุมัติ การปฏิบัติราชการ หรือการดำเนินการอื่นใด ของผู้ดำรงตำแหน่งใด ให้มีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการในเรื่องนั้นโดยตรงนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือโทรคมนาคม เป็นการลดขั้นตอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ รวมทั้งจะต้องไม่เกิดผลเสียหายแก่ราชการนะครับ เมื่อส่วนราชการใดได้มีการกระจายอำนาจ ก็ต้องเผยแพร่ให้กับประชาชนทราบเป็นการทั่วไปด้วยนะครับ 2. กพรด้วยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการ หรือแนวทางในการกระจายอำนาจ การตัดสินใจให้ส่วนราชการถือปฏิบัตินะฮะ 3. ส่วนราชการแต่ละแห่งจัดทำแผนภูมิ ขั้นตอน และระยะเวลาการดำเนินการเปิดเผยไว้ณที่ทำการในระบบเครือข่ายสารสนเทศนะครับ 4. ปลัดกระทรวงที่จะต้องจัดให้ส่วนราชการภายในกระทรวงที่รับผิดชอบปฏิบัติงานเกี่ยวกับการบริการประชาชนร่วมกัน โดยจัดตั้งศูนย์บริการร่วม เพื่ออำนวยความสะดวกณศูนย์บริการร่วมเพียงแห่งเดียวนะครับ และ 5. ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ และปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอ มีหน้าที่ในการจัดตั้งศูนย์บริการร่วมนะครับ ประเด็นที่ 7 การปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการ ประกอบไปด้วย 1. ส่วนราชการจัดให้มีการทบทวนภารกิจของตนว่าภารกิจใดมีความจำเป็นเพียงใด 2. ส่วนราชการมีหน้าที่สำรวจ ตรวจสอบ ทบทวนกฎหมาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ และให้ทันสมัยด้วยนะครับ 3. สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาดำเนินการแก้ไขปรับปรุงหรือยกเลิก ถ้าไม่เห็นชอบด้วยกับคำเสนอแนะของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา ก็ให้เสนอเรื่องต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาวินิจฉัยต่อไปนะครับ ประเด็นที่ 8 การอำนวยความสะดวกและการตอบสนองความต้องการของประชาชน ประกอบไปด้วย 1. ส่วนราชการกำหนดระยะเวลาแล้วเสร็จของงานแต่ละงานเนี่ยนะครับ ประกาศให้ประชาชนและข้าราชการทราบเป็นการทั่วไป 2. การติดต่อสอบถาม แจ้งการดำเนินการให้ทราบภายใน 15 วัน 3. จัดให้มีระบบเครือข่ายสารสนเทศของส่วนราชการ 4. กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม จัดให้มีระบบเครือข่ายสารสนเทศกลางนะครับ 5. ปรับปรุงแก้ไข กฎ ระเบียบข้อบังคับ หรือประกาศให้เหมาะสม 6. การร้องเรียนหรือเสนอแนะ ชี้แจงให้ผู้ร้องเรียนหรือเสนอแนะทราบภายใน 15 วัน และ 7. การเปิดเผยข้อมูล และรับได้เท่าที่จำเป็นนะครับ ประเด็นที่ 9 การประเมินผลการปฏิบัติราชการ 1. ส่วนราชการดำเนินการตามเป้าหมายที่กำหนด รวมทั้งเป็นที่พึงพอใจแก่ประชาชน โดยกพรจะเสนอต่อคณะรัฐมนตรี จัดสรรเงินเพิ่มพิเศษ เป็นบำเหน็จความชอบแก่ราชการนะครับ 2. ส่วนราชการใดดำเนินการตามเป้าหมาย สามารถเพิ่มผลงานและผลสัมฤทธิ์ได้ดีกพรเสนอต่อคณะรัฐมนตรี จัดสรรเงินรางวัลการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดทำหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ตามแนวทางของพระราชกฤษฎีกานี้ โดยอย่างน้อยต้องมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. การลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน 2. การอำนวยความสะดวกและตอบสนองความต้องการของประชาชนนะครับ ประเด็นที่ 10 พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แก้ไขฉบับที่ 2 พศ 2562 1 ก็คือแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการต้องจัดทำเป็นแผน 5 ปี ซึ่งต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่ได้แถลงต่อรัฐสภา และแผนอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ 2. การบริการประชาชนและการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน การบริการประชาชนและการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกันเนี่ยให้ใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลาง ที่สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนตามที่กำหนดไว้นะครับ 3. การทบทวนภารกิจ ยกเลิก ปรับปรุง หรือเปลี่ยนแปลง ต้องคำนึงถึงยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนการปฏิรูปประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภา และแผนอื่นที่เกี่ยวข้อง รวมถึงกำลังเงินงบประมาณของประเทศ ความคุ้มค่าของภารกิจ และสถานการณ์อื่นประกอบกันนะครับ 4. การยุบเลิก โอน หรือรวมส่วนราชการ ห้ามมิให้จัดตั้งส่วนราชการที่มีภารกิจ หรืออำนาจหน้าที่ที่มีลักษณะเดียวกัน หรือคล้ายคลึงกันของส่วนราชการดังกล่าวขึ้นอีก เว้นแต่มีเหตุผลและความจำเป็นเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐ หรือเศรษฐกิจของประเทศ หาผลประโยชน์ส่วนรวมของประชาชน และได้รับความเห็นชอบจากกพรนะครับ 5. วาระเริ่มแรกในการจัดทำแผนปฏิบัติราชการของส่วนราชการ ให้จัดทำเป็นแผน 3 ปี โดยมีห้วงระยะเวลาตั้งแต่ปีงบประมาณ พศ 2563 ถึงปีงบประมาณ พศ 2565 นะครับ 6. แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางของสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล เป็นองค์การมหาชนนะครับ จัดให้มีภายใน 90 วัน นับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกานี้ใช้บังคับ ก็คือบังคับมาตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2562 นะครับ และ 7. หัวหน้าส่วนราชการที่จะต้องดำเนินการให้มีการบริการประชาชน และการติดต่อประสานงานระหว่างส่วนราชการด้วยกัน โดยจะต้องใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลกลางให้แล้วเสร็จภายใน 2 ปีนะครับ